Let you know the words you told me, love me till the day I
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
สวัสดีค่ะ ไม่สุงค่ะวันนี้หอมคำจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลนะคะ ว่าโรงพยาบาลที่เชียงตุงเรา แล้วก็ที่ประเทศไทยนะคะ การปกครองแล้วก็การรักษานะคะ จะเหมือนกันไหมนะคะ ก็อันดับที่แรกก็หอมก็จะพูดแบบในเชียงตุงก่อนนะคะ <laughs> แต่ประเทศไทยนี้ไม่เคยไปรักษานะคะ <laughs> ก็จะเล่าเรื่องที่เชียงตุงแล้วก็ต่างเมืองเมืองนะคะ ก็เชียงตุงก็จะคือเชียนอิสนะคะ มันจะเป็น state นะคะ มันจะมันจะเป็น state ก็คือจังหวัดนะคะเนาะ จังหวัดนะคะ ที่เชียงตุงเราก็มี เอ่อสิบเอ่อเชียนเชียนอิส state นี้ก็จะมี สิบเอ็ดโรงโรงพยาบาลนะคะ ก็โรงพยาบาลที่หนึ่งก็เป็นเชียงตุง แล้วก็เมืองลา เมืองขาก เมืองยอง เมืองยาง แล้วก็เมืองมะมานนะคะ แล้วก็เมืองเปง แล้วก็เมืองพะยาก ท่าขี้เหล็ก แล้วเมืองตน เมืองสัตว์นะคะ มีสิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดโรงพยาบาลนะคะ ก็จะแยกเป็นสาม สาม สามจังหวัดนะคะ จังหวัดใหญ่ๆ ก็จะคือเมืองสัตว์ แล้วก็ท่าขี้เหล็ก แล้วก็เชียงตุงนะคะ เอ่อ โรงพยาบาล เอ่อ ใหญ่ ใหญ่ใน ใหญ่ที่สุดเหรอ ใหญ่ที่สุดในที่เชียงตุงนี้ก็คือ เอ่อ ใหญ่ที่สุดในเชียน เชียนอีส state นี้ก็จะคือโรงพยาบาลที่ ที่ ที่เชียงตุงนะคะ ที่เชียงตุงก็จะมีสองโรงพยาบาลนะคะ ก็คือโรงพยาบาลเอกชนกับโรงพยาบาลรัฐบาลนะคะ โรงพยาบาลรัฐบาลก็การปกครองเนาะ เราจะพูดการปกครองก็มีจะมี จะมีประธาน ประธานเหรอ เขาเรียกว่าประธาน
ประธานของโรงบาล
ประธานของโรงพยาบาลก็มีนะคะ ก็ลงมาอีกก็มันก็จะมี มันก็จะมีแบบใน ในโรงพยาบาลเขาก็จะแยกกันเนาะว่ามีหลายแผนกแบบนี้นะ ทั้งหมดก็มีแปดแผนกนะคะ โรงพยาบาลที่เชียงตุงนะคะ ก็มีแปดแผนกนะคะ เอ่อ แผนกที่หนึ่งก็จะคือแบบว่าเขาว่า medical ward นะคะ หอม <laughs> จะพูดภาษาอังกฤษเอานะคะ แต่ภาษาไทยหอมไม่ค่อยรู้ medical ward นี้ภาษาไทยพูดยังไงก็ไม่รู้อะ แล้วที่สองก็จะคือ surgical ward surgical ward นี้ก็จะเป็น เอ่อ เอ่อ แผนกผ่าผ่าตัดนะคะ เอ่อ ที่สามก็จะคือแผนกแบบว่า เอ่อ รักษาเหล็กนะคะ แผนกที่สี่นี่จะเป็น เอ่อ ก็จะเป็นแผนกแบบฟันแบบนี้นะคะ มันจะมี
อืม
แผนกแบบนี้ แล้วก็แผนกที่ห้าก็จะมีแบบว่า เอ่อ รูลงตา แล้วก็รูจมูก รู รู รูหลอดคอแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นแผนกนึงนะคะ แผนกที่หกก็จะคือแบบว่า เอ่อ คลอด เอ่อ คลอดลูกออกมาแบบ เอ่อบนมาเจ้า นิโอนิกนี่เป็นแบบ เอ่อ เพิ่งเด็กเพิ่งคลอดอะ
อืม
ประมาณเอ่อวันสองวันนี้ อันนี้จะเป็นแผนกหนึ่งนะคะ แผนกที่เจ็ดก็จะคือ โอ จี นะคะ โอ จี แผนกที่แปดก็จะคือ ที ที ดี ดี ที ยู นี้ก็จะคือแผนกแบบว่าคนบางคนแบบว่ายังไงคะ เขาเอาไปตัดยาจังนั้นนะ
อ๋อติดยาเสพติด
เออติดยาติดยาแบบเนี้ยเนาะอันนี้อันนี้ก็จะคือแผนกหนึ่งนะคะ ที่เชียงตุงก็จะมีแปดแผนกนะคะ อันนี้คือรัฐเอ่อจังหวัดจังหวัดเชียงตุงเอ่อจังหวัดเชียงตุงนี้ก็จะมีแปดแผนกนะคะ ก็ เอ่อตาม ตามเมืองต่างๆก็ เออแบบว่ายังไงเอออันเมืองนั้นจังหวัดท่าขี้เหล็กแบบนี้ก็มีอยู่นะคะ มีเหมือนเชียงตุงอยู่ แต่หมอหมออ่ะไม่มีไม่มีเยอะเหมือนเชียงตุงนะคะ เมืองสัตว์ก็มีอยู่ เมืองสัตว์ก็มีแบบว่าเออ physician physician นี้ก็หอมก็ไม่แน่ใจนะคะว่าที่ประเทศไทยพูดยังไง แต่ที่ที่เชียงเอ่อที่ในของรัฐฉานของเมียนมานี้ คุณหมอนี้เขาจะตอนตอนจบมหาลัยอ๋อไม่ใช่ตอนตอน ตอนเรียน high school จบนะคะเขาเขาได้คะแนนเยอะ เขาก็ไปเรียนฝั่งหมอใช่ไหมคะ ไปเรียนฝั่งหมอเจ็ดปีเจ็ดปีเสร็จแล้วเขามาทำงานหาประสบการณ์แล้วก็เขาก็ไปขึ้นต่ออีกสามปี ขึ้นสามปีลงมาแล้วก็เขาก็จะคือ physician นะคะ อันนี้ภาษาไทย เอ่อหอมไม่รู้อะค่ะ อันนี้ก็ที่เมืองเมืองสัตว์ก็มีอยู่นะคะ เมืองสัตว์ก็มีอยู่แบบว่าแยกแผนกนี้ที่เมือง ที่เมืองสัตว์ก็มีอยู่นะคะท่าขี้เหล็กก็มีท่าขี้เหล็กก็มี physician อยู่ เขาก็แยกแผนกเหมือนที่เชียงตุงอยู่นะคะ แต่เมืองต่างๆ แต่แต่เมืองต่างๆนี้ไม่มีไม่มี physician นะคะเขาเขาก็จะคือ township นะคะ township นี่เอ่อจังหวัดสามเอ่อในเชียงตุงมีสามจังหวัดนี้ก็จะมีหมอใหญ่แล้วก็ physician อยู่นะคะ แต่เมืองเมืองต่างๆไม่มีไม่มีนะคะ ไม่มีก็เขาก็จะมีหมอแบบว่า เขาเรียกว่า ที เอ็ม โอ เนาะ ที เอ็ม โอ ก็คือเอ่อ Township Medical Officer นะคะ ก็เขาก็จะมีเอ่อจะมีหมออยู่นะคะ แต่ว่ามันมันไม่มี physician นะคะ มันก็จะมีหมอแล้วก็พยาบาล พยาบาลก็มี พยาบาลก็มีแล้วก็มี เขาก็จะมีอะไรอีกอะมี เอช เอ เอช เอ นี้ เอช เอ นี้เขาจะเรียกว่า Health Health Assistant นะคะ Health Assistant นี้ก็จะคือ พูดภาษาไทยไม่เป็น <laughs> แล้วก็มี บี เอช เอส บี เอช เอส อีกนะคะ บี เอช เอส ทู นะคะ ก็จะคือ Basic Health Staff นะคะ ก็จะมีอยู่นะคะ เมืองต่างๆ เขาก็จะมีแบบนี้นะคะ การปกครอง เอ่อของในโรงพยาบาลนะคะ ก็ Township Medical Officer นี่ก็ จะมีเมีอีกเมื่อกี้สามเนาะสามจังหวัด แล้วก็อีกแปดจังหวัดนี้ก็มี Township เอ่อ Township Medical Officer นะคะมีคุณหมอมีคุณหมออยู่นะคะที่แปดเมืองนี้นะคะ แล้วก็เอ่อพยาบาลนะคะพยาบาลก็มีพยาบาลก็มีสี่สี่เมียวสี่เมียวน่าจะสี่อย่างเหรอ
อืม
เอ่อก็จะมีแบบว่าพยาบาลก็มีเขาเขาอย่าทู่จะแนวนะเจเอ่อเอ่อยศเหรอ
อืม
ยศใช่ไหม
จินหยาดหยาดทู
มาใจอันอาสร้างนะ
สร้าง
อาสร้างนี่เป็นยศนะเขาก็จะมีสี่อย่างแบบว่าพยาบาลพยาบาลพยาบาลใหญ่สุดในโรงพยาบาลในโรงพยาบาลเนาะแบบว่าเอาในโรงพยาบาลนะคะไม่ใช่แบบการสอนการสอนก็จะเป็นอีกอย่างนะคะที่สอนเขาสอนพยาบาลนะมีโรงเรียนสอนพยาบาลใช่ไหมคะที่เชียงตุงนี้อ๋อเออเมื่อกี้เมื่อกี้ลืมลืมพูดไปว่าเออในในสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ด
อ๋ออ๋ออ๋อ จังหวัด
เอ่อสิบเอ็ดไม่ใช่สิบเอ็ดเมืองทั้งเอ่อจังหวัดจังหวัดเชียงตุงไม่ใช่ไหมเชียนอิส <laughs> เอาเชียนอิสทั้งหมดนี้นะคะเชียนอิสทั้งหมดนี้ถ้าอยากเอ่อถ้าอยากจะเรียนเรียนเป็นพยาบาลแบบนี้ต้องมาต้องมาเรียนที่เชียงตุงนะคะมันจะมีแค่ที่เชียงตุงที่เดียวนะคะมาเรียนเรียนแบบพยาบาลแบบนี้นะคะพยาบาลก็จะมีถ้า
เออ แบบว่า
ถ้าเราจะไปรักษาในโรงพยาบาลนะคะว่าเออเราอยากรู้ว่าพยาบาลคนไหนเอ่อคนไหนใหญ่ที่สุดแบบนี้นะคะเราต้องดูที่ผ้าถุงเขาแล้วก็ดูที่แก๊ปเขาใส่ที่บนหูนะคะที่ในโรงพยาบาลที่ที่เชียงตุงก็เอ่อที่ในรัฐฉานของพม่าก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะคะก็เอ่ออันดับที่หนึ่งใหญ่ที่สุดก็เขาก็จะใส่ผ้าถุงสีเขียวนะคะแก๊ปแก๊ปที่ใส่บนหูนี้ก็มันก็จะกว้างนิดนึงนะคะมันจะเป็นสีมีย่อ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 จะไหนอ่ะเออก็เออ
อืม
<laughs> นี่พูดไม่เป็นนะคะแล้วก็อันดับที่สองก็ใส่ผ้าถุงสีสีฟ้านะคะสีส้มนะคะภาษาเรา
สีน้ำเงิน
หืม
สีน้ำเงิน
ไอสีส้มมะ
เออ
เออ
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินเหรอภาษาไทย
ใช่
อ๋อมันเหมือนสีฟ้าเนี่ยนะจ๊ะ
ใช่
เขาเรียกว่า blue stat นะคะแต่ไอแต่แก๊ปบนหูเขานี้เขาก็จะมีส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 ีบลูเนี่ยค่ะ
เออสีน้ำเงินแหละ
เออ สีน้ำเงินนี่นะคะก็มีเซตที่บนหูเขาอยู่นะคะก็ที่สามก็จะคือพยาบาลเอ่อผ้าถุงสิ้นเอ่อผ้าถุงก็จะคือสีแดงนะคะที่แก๊ปบนหูเขาก็จะมีเซตสีแดงอยู่นะคะแต่ที่สีนี้เขาจะเป็นเอ่ออย่างก็
ผู้ช่วยพยาบาลนะ
เออผู้ช่วยผู้ช่วยของพยาบาลนี้เขาจะไม่มีแก๊ปบนหูนะคะผ้าถุงเขาก็จะคือเอ่อจะคือ
สีแดงเลือดหมู
เออสีแดงเลือดสีแดงเลือดไก่ <laughs> สีแดงสีแดงเลือดไก่แบบนี้นะคะเขาก็ก็จะแตกต่างที่ผ้าถุงนะคะถ้าเราอยากรู้ว่าคนไหนใหญ่ที่สุดก็จะคือในโรงพยาบาลก็จะเป็นผ้าถุงสีเขียวนะคะอันนี้เป็นอันนี้เป็นอันนี้จะคือพยาบาลนะคะ
เลือดไก่
เอ่อ แล้วก็ถ้าถ้าเราไปโรงพยาบาลเอาแบบเอ่อโรงพยาบาลเชียงตุงก่อนนะคะ ถ้าเราไปโรงพยาบาลเชียงตุง เราต้องไปไป โอ พี ดี นะ โอ พี ดี นี้เขาจะเรียกว่าอะไรชื่อวะ เอ่อไปรัก เราต้องไปให้ให้ให้ชื่อแล้วก็ที่อยู่ แล้วก็ เป็นว่าชื่อข้อมูลของเราเหรอ
อืมเราต้องมาให้ข้อมูล
เนาะ เราต้องไปให้ข้อมูลก่อนนะคะ
กับโรงพยาบาล
แล้วก็ไป ไปเอ่อแล้วก็ถ้าเราเป็นอะไรแล้วเขาก็จะส่งเราไปเอ่อแผนกอื่นต่างๆนะคะ อันดับที่หนึ่งถ้าเราไปโรงพยาบาลเราก็ไปเข้าห้องห้อง โอ พี ดี ก่อนนะคะ ที่เชียงตุงนะคะ การการปกครองก็จะมีสองอย่างนะคะ ก็จะมีแบบว่าเอ่อ public public health เอ่ออะไร ไม่ไม่ไม่ได้นะ
ไม่ได้
State Public Health State Public Health Department นะคะ อันนี้ก็ คือหนึ่งอันนะคะ แล้วก็จะมีอีกเอ่อ Clinical Health Department นี้ก็จะเป็นภายภายภาย ยศ
ฝ่าย
ยศยา
ฝ่ายรักษา
เอาภายรักษานะคะ อันนี้ก็จะมีสองอันนะคะ อีกเอ่อ State Public Health นี้ อันนี้ก็จะเป็นภายแบบว่า ภายประสานงาน
อ๋อ
เอ่อประสานงานนะคะ แล้วก็ประสานงานเอ่อในในเชียงตุงทั้งหมด แล้วก็ Township ทั้งหมดนี้ เมืองทั้งเมืองทั้งหมดที่อยู่ในที่อยู่ในเชียนอิสนี้ก็จะมาประสานงานที่เอ่อ State Public Health Department นะคะมันก็จะเอ่อที่เชียงตุงก็จะแยกสองอัน ก็จะแยกเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเมืองต่างๆนะคะ เพราะว่ากิสมันหนักมากแบบนี้นะคะ เขาก็จะส่งมาที่เชียงตุงนะคะ ไม่ว่าตะขี้เหล็กหรือว่าเมืองสัตว์เมืองยองเมืองอะไรต่างๆ ก็เขาก็จะส่งมาส่งมาที่เชียงตุงทั้งหมดนะคะ บางคนก็มารักษามารักษาที่โรงพยาบาลเอกชนอยู่นะคะ ในเชียงตุงก็มีโรงพยาบาลเอกชน แล้วก็โรงพยาบาลรัฐบาล เอ่อเมื่อกี้ลืมพูดไปอ่ะมีสามอันนะ ในโรงพยาบาลที่เชียงตุงอ่ะก็อีกอันนึงก็จะเป็นโรงพยาบาลโรงพยาบาลทหารนะคะโรงพยาบาลทหารก็มีนะคะโรงพยาบาลทหารก็มีอยู่แบบว่า
อ๋อ
ก็ทหารทั้งเชียนอิสทั้งหมดนี้ ถ้าว่ากิสหนักมากเลยก็เขาก็จะส่งมาที่โรงพยาบาลที่ทหารของเชียงตุงนี้นะคะก็มีอยู่นะคะ มันก็ไม่ไกลมันก็ไม่ไกล จากที่โรงพยาบาลเชียงตุงที่ในเชียงตุงนะคะโรงพยาบาลเอกชนกับโรงพยาบาลรัฐบาล แล้วก็โรงพยาบาลทหารนี้มันแตกต่างกันยังไงนะคะ ถ้าโรงพยาบาลเอกชนนี้ก็ เอ่อยังไงคะเขาก็มีเขาก็มีหมอมีหมออยู่นะคะ มีหมอแล้วก็ เอ่อเราต้องไล่ยังไงอะถ้าคนไม่มีตังเนาะไม่มีตังก็จะไม่ไปที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะเขาก็จะเขาก็จะมาโรงพยาบาลในรัฐบาลนะคะ
อืม
มันก็แตกต่างกันมากนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปโรงพยาบาลเอกชนอะเราต้องจ่ายหมดเนาะ อะไรเราก็ต้องจ่ายหมด ถ้าเรามาโรงพยาบาลโรงพยาบาลที่รัฐบาลนี้ไม่ได้จ่ายตังค์นะคะ รักษาฟรี รักษาฟรีทั้งหมด ถ้ามารักษาในโรงพยาบาลของรัฐฉานก็ไม่ได้จ่ายตังค์นะคะ รักษาฟรี แล้วก็เอ่อโรงพยาบาลโรงพยาบาลในทหารก็เขาก็รักษาฟรีนะคะ ถ้าทหารไปรักษาแบบนี้นะคะ ที่โรงพยาบาลเชียงตุงก็มีก็เครื่องไม้เครื่องมือก็มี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 อยู่เยอะอยู่นะคะ ก็จะมีถ้าเอ่ออะไรอะมีเอ็กซเรย์แล้วก็มีห้องผ่าตัดห้องอะไรก็มีหมดนะคะ แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไร C ซี ที ซี ที scan ซี ที scan ก็มีอยู่นะคะ ที่ที่ที่โรงพยาบาลที่โรงพยาบาลทหารก็มีนะคะ ซี ที scan นะคะ ซี ที scan ทั้งตัวนี้ก็มีนะคะ โรงพยาบาลที่เชียงตุง แต่ต่างเมืองไม่มีนะคะ แบบว่าเมืองสัตว์ เมืองสัตว์ เมืองลา เมืองยองแบบนี้ไม่มีนะคะ ก็จะมีแค่ที่เชียงตุงนะคะ ก็บางคนก็แบบว่าเออเป็นโรคเกสหนักมากแบบนี้เนาะ ถ้าเขาถ้าหมอที่ในเมืองสมมติว่าเมืองยอง เมืองยองส่งมาที่เชียงตุงแบบนี้เนี่ยก็เขาก็ที่ที่เชียงตุงนี้ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือครบกว่าเมืองเมืองเมืองอื่นๆอีกนะคะ แบบนี้ตอนนี้นะคะช่วงโควิดนะคะ ช่วงโควิดก็โรงพยาบาลที่เชียงตุงก็มีคนไข้เยอะมากนะคะ ไม่ว่าไม่ว่าแผนกมีทั้งหมดนี้มีแปดแผนกเนาะมีแปดแผนกก็แผนกอื่นๆก็มีมีเยอะมากนะคะ จะมีเยอะสุดก็จะคือเอ่อ medical medical ward นี้ก็จะมีเยอะสุดนะคะ เพราะว่า medical ward นี้ก็จะมี physician สองคนนะคะ ต่างต่างแผนกอื่นก็มีอยู่นะคะ เพราะว่าเอ่อ physician สองคนแล้วก็หมอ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 ตามทั่วไปแบบนี้นะคะ ไอ้ที่เขาเรียนมาเจ็ดปีแล้วก็มาลงเป็นหมอเลย อันนี้ก็มีนะคะ พยาบาลก็มีนะคะ พยาบาลก็มีเยอะนะคะ แบบว่าแผนกใครแผนกมันนะคะ ตามแผนกเอาแบบว่าแผนกแบบว่าผ่าตัดห้องผ่าตัดอย่างนี้ก็หมอใหญ่หมอใหญ่ physician ก็มีหนึ่งคนนะคะ แต่มันมีแค่หนึ่งคนแต่เอ่อ medical ward นี้มันจะมีสองคนนะคะ เพราะว่าแผนกมันจะใหญ่นิดนึงเนาะเอ่อต่างเมืองนี้ไม่มีนะคะ ต่างเมืองนี้ไม่มี อย่างเช่นเมืองลาเมืองขักอย่างนี้ไม่มีนะคะ เขาก็มีหมอ มีแค่หมอ ที เอ็ม โอ แล้วก็ ที เอ็ม โอ of เอ่ออะไรอะ T เนี่ย Township Township Office เอ่ออะไรวะเมื่อกี้ลืมไปเลย Township Medical Officer นะคะ มันก็จะมีหมอหมอแค่คนเดียวนะคะ ต่างต่างเมืองนี้ก็ตอนนี้ก็ช่วงโควิดนี้มันเยอะมากใช่ไหมคะ ถ้าถ้าติดโควิดนะคะ ถ้าติดโควิดนี้เขาจะส่งมารักษาที่รักษาที่เชียงตุงนะคะ เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็หมอก็มีเยอะมีเยอะกว่าต่างเมืองอื่นๆอีกนะคะ ก็เชียงตุงเราก็ ยังไงอะเครื่องไม้เครื่องไม้เครื่องมือเนาะมันมีครบ ก็ หมอก็มีเยอะแบบนี้ค่ะก็เลยส่งมารักษาที่ รักษาที่โรงพยาบาลเชียงตุงนะคะเพราะว่าเชียงตุงมันเป็นจังหวัดมันเป็นจังหวัดใหญ่นะคะ ที่เชียงตุงนี้ก็จะมี Township เอ่อ Township Medical Officer นะคะอันนี้มันก็จะเป็นแผนกหนึ่งนะคะแผนกหนึ่งแผนกของเขาก็จะมีแบบว่าเอ่อมีหมออยู่คนนึงแล้วก็เอ่อลงมาก็จะมีจะมี เอช เอ นะคะ เอช เอ นี้ก็จะคือ Health Assistant นะคะ Health Assistant แล้วก็เขาก็มาแยกอีกนะคะมาแยกอีกก็จะคือเอ่อ Rural Health Center นะคะก็จะมี ที่ในเชียงตุงก็จะมีห้ามีห้า มีห้า อะไร Rural Health Center นี้เมื่อกี้ว่า
ศูนย์สุขภาพชนบท
ไม่ใช่เหรอสุขภาพสุขภาพ
ศูนย์สุขภาพชนบท
อ๋อศูนย์ ศูนย์สุขภาพชนบทนะคะ ก็จะมีห้าที่นะคะในเชียงตุงนะคะอันนี้จะมีห้าที่นะคะแล้วเขาทำอะไรกันบ้างแบบนี้เขาก็จะทำแบบว่า มันก็จะมีมันก็จะมี H เอ่อในในเวงในเวงนะคะในเวงก็จะมีห้าเขต ก็เขาก็จะอยู่ที่เอ่อห้าเขตเขาก็แยกกันอยู่แล้วแต่ว่าเอ่อแผนกของเขาก็จะอยู่ที่ตัวเมืองนะคะตัวเมืองก็จะอยู่ใกล้ที่ประตูป่าแรงนะคะเขาก็จะมี แอล เอช วี แอล เอช วี แล้วก็ เอช เอ แล้วก็จะคือ Midwife นะคะเขาก็จะมีแบบนี้แต่ว่าห้าเขตนี้ก็จะคือมีมี Midwife ห้าคนนะคะ แอล เอช วี นี้จะมีสองคน แอล เอช วี ก็คือ Lady Health Vector นะคะเอา Visitor นะคะเอ้ยใช่หรือเปล่าเออ
เวซิสเตอร์
Visitor นะคะก็จะเอ่อก็จะมีอยู่นะคะอันนี้เขาก็แต่ผ้าถุงเขาก็จะเหมือนพยาบาลอยู่แต่แต่ถ้าเป็น Midwife นี้เขาจะไม่มีแก๊ปบนหูแล้วก็ถ้าเป็น ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็น แอล เอช วี นี้ก็ผ้าถุงเขาก็จะเป็นสีเมื่อกี้เป็นอะไรสีน้ำเงินเหรอ
อืม
ก็จะเป็นสีน้ำเงินอยู่แต่แก๊ปบนหูเขาไม่มีแสดสีน้ำเงินนะคะมันก็จะแตกต่างกันแบบนี้นะคะ Midwife กับ Nurse Nursing นี้มันก็จะแตกต่างกันแบบนี้นะคะแล้วก็ในเชียงตุงนี้มีสุสุขภาพเอาศูนย์สุขภาพชนบทมีห้าที่นะคะก็จะมีที่ที่ที่ในเวงอ๋อเอ่อในเวงนี้เขาจะเรียกว่า อาร์ เอ็กซ์ ซี อ๋อ อาร์ เอ็กซ์ ซี นี้จะมีหกที่นะคะทั้งหมดมีในเวงหนึ่งอันนะคะก็มีเขตหนึ่งถึงเขตห้ามีหนึ่งอันแล้วก็กัดฟ้าหนึ่งอันกัดเต่าหนึ่งอันแล้วก็ลอยเหมยหนึ่งอันเมืองขอนหนึ่งอันก็จะมีห้าที่นะคะ แล้วก็เขาเอ่อศูนย์สุขภาพ ชนบทเนี้ย
ชนบท
เออชนบทนี้เขาทำอะไรกันก็ เอ่อ midwife เขาแล้วก็ เอช ไอ วี เขา แอล เอช วี เขาแบบนี้นะคะพยาบาลเขาเขาก็จะทำคลอดลูกนะคะเขาเขาจะแยกกันนะคะแยกกันแล้วก็ให้กันแบบ เออในในตำบลหนึ่งตำบลนี้ก็จะมีมีมี sub center นะคะเขาก็จะแยกกันมาแบบนี้นะคะเมื่อกี้หอมพูดไปว่า Rural Health Center นะคะเขาก็จะอันนี้จะเป็นศูนย์ใหญ่เนาะแล้วก็ศูนย์ใหญ่ศูนย์สุขภาพแล้วเขาก็จะแยกออกมาอีกหนึ่งอันก็คือ sub center นะคะ sub center แล้วก็ก็จะมีเอ่อ midwife ก็คือพยาบาลหนึ่งคนนะคะเขาก็อยู่ที่อยู่ก็เหมือนเหมือนที่เอิงลอยหลงที่บ้านตรงสีนี้หอมอยู่ก็ก็จะมีที่ เอ่อในเอิงลอยหลงตำบลลอยหลงนี้ก็จะมีก็จะมี midwife หนึ่งคนนะคะเขาก็จะทำ แบบว่าถ้าบางคนนะคะอยู่แบบว่าเอ่อ จะคลอดลูกแล้วแบบนี้นะคะไม่ไปถึงไปถึงโรงพยาบาลไม่ได้แล้วก็ให้เขามาคลอดลูกได้นะคะตามหมู่บ้านนะคะอันนี้ตามหมู่บ้านอันนี้ midwife ตามหมู่บ้านตามตำบลนะคะก็อีกอย่างหนึ่งก็เขาก็จะทำ ฉีดวัคซีนนะคะฉีดวัคซีนให้นะคะบางคนไม่ไปคลอดโรงพยาบาลแบบนี้นะคะเขาก็มีสิทธิ์ฉีดวัคซีนให้นะคะยานี้เขาเอาเขาไปเอามาจากไหนก็ไปเอามาจากที่ เอ่อเอ่อที่หนึ่งนี้เขาจะส่งมาจากย่างกุ้งแล้วก็ส่งมาก็มาถึงที่ เอ่อมาถึงที่ state เอ่อ state public health department แล้วอันนี้ก็เขาก็จะส่งต่ออีกส่งต่ออีกก็ส่งแบบว่าเออบรรณาจือควายเนี่ย
แยก
แยกแยกแล้วก็ส่งอีกส่งให้ต่าง ต่างเมืองอีกนะคะก็ เอ่อที่เชียงตุงก็จะส่งที่ ที่เชียงตุงก็จะส่งที่ Township Township Medical Officer ก็จะส่งที่ในเมืองเชียงตุงนี้เออส่งที่ Township Medical Officer นะคะเขาก็จะแยกให้ เอ่อแยกให้เอ่อเมื่อกี้เอียงก็ศูนย์ศูนย์ชนบท
ศูนย์สุขภาพชนบท
เออศูนย์สุขภาพชนบทอีกนะคะเขาก็แยกให้แบบนี้นะคะอันนี้เป็นวัคซีนนะคะก็ตามหมู่บ้านตามอำเภออันนี้ก็จะมี midwife แล้วก็มี แอล เอช วี แล้วก็มี เอช เอ แล้วก็จะมี บี เอช เอส สองนะคะก็ในเชียงตุงทั้งหมดนี้ก็มีประมาณนี้อะค่ะ ถ้าหอมพูดผิดหรือว่าอะไร ขัดขัดตกบกพร่องเหรอขัดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยล่วงหน้าเลยนะคะเพราะว่าเออก็ได้เรียนรู้มานิดๆหน่อยๆแบบนี้ก็มาแชร์ลิงก์ให้แล้วก็มายังไงแชร์ประสบการณ์ให้นิดๆหน่อยๆค่ะว่าเออ ประเทศไทยหรือแล้วก็ที่เชียงตุงเรานี้การปกครองแล้วก็โรงพยาบาลน่ะมันแตกต่างกันยังไงแบบนี้นะคะแต่หอมไม่เคยไปเมืองไทยก็ ก็รู้มานิดๆหน่อยๆก็มาแชร์ <laughs> ให้นิดๆหน่อยๆค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะคะหอมคำเชียงตุงค่ะสวัสดีค่ะ
Get I B I B I B B I get I B I B.